ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราพาทุกท่านนะคะมาที่หมู่บ้านโละโคะนะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่เรียกว่าห่างไกลจากจังหวัดกำแพงเพชรพอสมควรทีเดียวค่ะระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตรนะคะกับการเดินทาง หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมงค่ะวันนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเราจะพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศที่ขึ้นมาค่อนข้างจะเหนื่อยมากแต่เมื่อมาเห็นบรรยากาศสองข้างทางแล้วหายเหนื่อยทีเดียวค่ะกับวิถีชีวิตของชาวไทยภูเขาบนหมู่บ้านโละโคะและหมู่บ้านป่าคาค่ะ
สวัสดีครับผมมานพวงศ์พงธาดาสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งน้ำร้อน บ้านใหม่ชุมไซป่าคานะครับ บ้านป่าคานั้นเดิมทีเป็นชาวเขาเผ่าม้งทั้งหมด มีประชากรโดยรวมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนเป็นประชากรครัวเรือนประมาณ สองร้อยห้าสิบ หลังคาโดยอาชีพส่วนใหญ่นั้นทำการเกษตรโดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเช่นปลูกผักปลูกกะหล่ำปลีปลูกลุยปลูกคะน้า สารพัดอย่างแต่อาชีพโดยรวมนั้นเป็นอาชีพที่ชาวบ้านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เพราะว่าเป็น ชุมชนที่ทำมาหากินโดยทางการเกษตร
มะระหวานครับ
ต้นมะระหวานนะคะ
ครับผม
อันนี้คือเก็บยอดขาย
ครับผมเก็บยอดขายครับ
นะคะ เก็บยอดขายขายทุกวันไหมคะ
ก็สองสามวันครับสองวันครั้งหนึ่งครับ
แล้วราคาล่ะคะ
ราคาก็ตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสิบห้าสิบหกบาทครับ
ต่อกิโลเหรอคะ
ครับผม
ต่อกิโลกรัมแล้วฟักอ่าฟักแม้วที่เราเรียกกันเนี่ยหรือว่ามะระหวานเนี่ยมีลูกไหมคะ
ก็มีครับพี่มี
มีแต่ว่าไม่นิยมบริโภค
ครับผม ครับผมคนเขาบริโภคน้อยครับตลาดมันแคบ
ค่ะแล้วตรงนี้พี่ปลูกนี่จำนวนกี่ไร่คะ
ประมาณสามไร่กว่าครับ
สามไร่ทำรายได้ให้พี่เนี่ยต่อรอบเนี่ยได้เยอะไหมคะ
ครับผม ก็ เด็ดแต่ละรอบมันก็ได้อยู่เจ็ดแปดพันครับ
ได้เจ็ดแปดพันก็มีกำไรเหลือ
ครับผม ครับผม
กำไรเหลือนะคะแล้วก็ปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยเก็บได้สักประมาณกี่ครั้งคะ
ก็มันเก็บได้ประมาณสามปีสี่ปีครับระยะอายุของมันครับ
อ๋ออายุคือสามถึงสี่ปี
ครับผม
ค่ะและนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะที่เรียกว่าสร้างรายได้นะคะให้กับพี่น้องชาวป่าคานะคะที่ทุกท่านเห็นนี้นะคะเขาเรียกว่ามะละหวานนะคะหรือว่าที่เราเรียกกันจนติดปากว่ายอดฟักแมวนะคะก็ขายกันอยู่ที่กิโลกรัม สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะคะรายได้ต่อเดือนก็ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะคะที่สำคัญปลูกหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ได้จนถึง สามถึงสี่ ปีนะคะเรียกว่าเป็นการสร้างรายได้ที่พอเพียงนะคะให้กับพี่น้องชาวป่าคาได้ดีอีกชนิดหนึ่งค่ะ
บ้านป่าคานั้น เด็กนักเรียนทั้งหมดนั้นสองร้อยกว่าคนครับประถมวัยนั้นห้าสิบคนมีศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กหรือศูนย์ปฐมวัยก่อนเข้าเรียนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรบ้านป่าคาครับ
ค่ะแล้วนะคะนี่คือวิถีชีวิตของเด็กๆนะคะ ชาวหมู่บ้านป่าคานะคะ เมื่อสักครู่นี้เรามาถึงน้องๆกำลังเล่นนะคะ เป็น กระป๋องนะคะ เป็นกระป๋องเป็นการเอากระป๋องมาเรียงต่อกันนะคะ แล้วก็ขว้างด้วยรองเท้าแตะนะคะ ก็เป็นการเล่นนะคะของน้องๆที่อาจจะดูแตกต่างไปจากเด็กๆในเมืองนะคะ แต่ก็เป็นวิถีชีวิตที่น่ารักทีเดียวค่ะ ค่ะและนี่นะคะคือน้องๆนะคะ ชาวหมู่บ้านป่าคานะคะ เรียกว่าเป็นวิถีชีวิตเด็กๆนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักนะคะ เมื่อสักครู่มากำลังปากระป๋องกันอยู่เลยเมื่อกี้นะคะ สนุกไหมคะ สนุก สนุกเนาะแล้วก็เรียกว่าเด็กในเมืองไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักนะคะ เอากระป๋องมาเรียงเรียงเรียงต่อกัน แล้วก็ขว้างด้วยรองเท้าแตะนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องๆพวกนี้นะคะเขามีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนหนองแดนนะคะ สาขาบ้านโละโคะค่ะ ตอนนี้นะคะมีบุคลากรที่อยู่ข้างบนจริงๆนะคะ ของโรงเรียนนะคะ มีทั้งหมดห้าคน มีครูประจำการสองนะคะ แล้วก็ครูอัตราจ้างหนึ่งแล้วก็ครูพี่เลี้ยงสองนะคะ ตอนนี้ทางโรงเรียนนะคะ ขาดแคลนครูสอนนะคะ มีครูอนุบาลหนึ่งนะคะ ครูประจำชั้นปสองนะคะ แล้วก็ครูประจำชั้นปห้านะคะ ตอนนี้ทางโรงเรียนยังขาดอยู่นะคะยังยังรอนะคะ รอการบรรจุนะคะใหม่แต่ว่าตอนนี้เรื่องก็ยังเงียบอยู่นะคะ ส่วนสถานที่นะคะที่โรงเรียนขาดแคลนนะคะ ก็คือตอนนี้ที่หลักๆเลยค่ะก็คือโรงอาหารของของโรงเรียนนะคะ เพราะว่า ยังเพราะเวลาฝนตกนะคะ น้ำน้ำมันก็จะไหลลงมาทางโรงอาหารนะคะ ตอนนี้คือทางโรงเรียนต้องการมากที่สุดค่ะ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือเรื่อง การสื่อสารนะคะ การสื่อสารกับเด็กนักเรียนนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาจะเข้าใจความหมายหรือว่าการตีความของเขานะคะ จะจะเข้าใจ กับเราเนี่ยนะคะ สื่อสารกันจะไม่ค่อยเข้าใจเหมือนเหมือนเหมือนที่เราสอนอยู่ไอ สอนอยู่ข้างล่างนะคะเขาเรียกว่าข้างล่างนะคะ ก็เลยตอนนี้ยังมีปัญหากันอยู่นะคะ เราพูดเราพูดสื่อความหมายไปอย่างหนึ่งบางทีเด็กจะไปแปลเป็นภาษาของเขานะคะ ที่ผิดๆนะคะ บางทีผู้ปกครองก็ได้กลับย้อนมาถามเราอีกว่าเออต้องยังไงแน่นะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็การพูดของเด็กนะคะเขาจะจะสลับ สลับอ่าคือจะพูดไม่ประโยคอะค่ะ พูดประโยคอะคือพูดสลับประโยคนะคะ บางทีเขาจะเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกค่ะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ ที่ เด็กนักเรียนของเรานะคะ มีปัญหาเรื่องการอ่านนะคะ การอ่านมีปัญหามากนะคะ ผลสอบก็ก็ยังยังถือว่าต่ำนะคะ เพราะว่าเราอาจจะขาดบุคลากรที่จะมาช่วยเราในด้านนี้ค่ะ
และชาวบ้านป่าคาขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งน้ำร้อนและหน่วยงานอื่นๆที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบในพื้นที่ที่ได้ช่วยกันผลักดันงบประมาณและช่วยส่งเสริมกลุ่มอาชีพต่างๆของบ้านป่าคา จนทุกวันนี้บ้านป่าคานั้นชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่น่าชื่นชม ชาวบ้านได้รับความ อนุเคราะห์จากหลายๆหน่วยงาน ซึ่งก็ยังเป็นปัญหาและอุปสรรคของชาวบ้านคือเส้นทางการคมนาคม ซึ่งยังไม่สะดวกในช่วงฤดูฝนก็ขอให้วิงวอนให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนั้นช่วยผลักดันงบประมาณเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านอีกต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะและวันนี้นะคะจากการที่เราได้เดินทางนะคะจากบริเวณแห่งนี้นะคะอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะคะขึ้นไปเยี่ยมพี่น้องชาวไทยภูเขานะคะที่บ้านป่าคาและบ้านโละโคะนะคะซึ่งใช้ระยะทางตั้งแต่เช้าค่ะเราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าใช้ระยะทางทั้งสิ้น ไปกลับนะคะเกือบห้าชั่วโมงนะคะขึ้นไปสองชั่วโมงครึ่งกลับลงมาสองชั่วโมงครึ่งนะคะแต่ก็คุ้มค่าค่ะได้พาทุกท่านไปชมกับทัศนียภาพอีกมุมหนึ่งหมู่บ้านเล็กๆสองหมู่บ้านนะคะที่อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ดิฉันเชื่อว่าหลายๆท่านคงได้ไม่ไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปบ่อยนักด้วยระยะทางที่ยากลำบากระยะเวลาในการเดินทางและถ้ายิ่งช่วงฝนตกนะคะถ้าไม่มียานพาหนะที่ดีพอนะคะการเดินทางก็ค่อนข้างยากลำบากค่ะแต่พี่น้องชาวไทยภูเขาข้างบนนะคะดำเนินชีวิตเรียบง่ายนะคะแล้วก็สัญจรไปมานะคะในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบายค่ะทริปในวันนี้นะคะทำให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งค่ะของพี่น้องชาวไทยภูเขาค่ะและพบกันใหม่นะคะกับการเดินทางในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ